F-16 Fighting Falcon หรือที่หลายคนรู้จักในชื่อเหยี่ยวราตรี คือหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียง และถูกใช้งานมากที่สุด ในโลกเครื่องบินรุ่นนี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท General Dynamics ของสหรัฐอเมริกาในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เพื่อตอบสนองความต้องการของกองทัพอากาศสหรัฐในการมีเครื่องบินขับไล่ที่มีน้ำหนักเบาราคาประหยัดแต่ยังคงประสิทธิภาพการรบสูงสุด F-16 ถือเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้แนวคิดของเครื่องบินขับไล่พหุภารกิจ หรือ Multi Role Fighter ได้รับความนิยมไปทั่วโลก เพราะมันสามารถทำได้ทั้งการรบกลางอากาศการโจมตี มีภาคพื้นและการสอดแนมในเครื่องเดียว ด้วยการออกแบบที่ทันสมัย F-16 มีโครงสร้างลำตัวที่ลู่ลมปีกขนาดเล็กแบบ Delta Modified และที่สำคัญคือการออกแบบ ให้ตัวเครื่องมีความไม่เสถียรโดยตั้งใจ หรือ Relaxed Static Stability หมายความว่าตัวเครื่องบินไม่ได้ถูกสร้างมาให้บินนิ่งแต่กลับออกแบบ ให้มีความไวต่อการควบคุมอย่างมาก สิ่งนี้ช่วยเพิ่มความคล่องตัวในอากาศนักบินสามารถหันเลี้ยว หรือเปลี่ยนทิศได้อย่างรวดเร็วเหนือคู่ต่อสู้ เทคโนโลยี Fly by Wire ที่ควบคุม ด้วยคอมพิวเตอร์เข้ามาช่วยปรับสมดุลทำให้การบินของ F-16 มีความแม่นยำและปลอดภัยกว่าที่เคยมีมา ในด้านเครื่องยนต์ F-16 ติดตั้ง Pratt Whitney F หนึ่งศูนย์ศูนย์ หรือ General Electric F หนึ่งหนึ่งศูนย์ ขึ้นอยู่กับรุ่นให้แรงขับมหาศาลเกือบ สองหมื่นเก้าพัน ปอนด์เมื่อใช้ Afterburner ทำให้เครื่องบินสามารถทะยานขึ้นสู่ความเร็วเหนือเสียง ได้อย่างง่ายดายความเร็วสูงสุดกว่ามอกสองหรือประมาณ สองพันสี่ร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถบินขึ้นได้สูงกว่า สิบห้า กิโลเมตร จากระดับน้ำทะเลความคล่องตัวผสมกับพลังเครื่องยนต์ที่แรงทำให้ F-16 เป็นเครื่องบินที่นักบินหลายคนยกให้เป็นสุนัขล่าเหยื่อแห่งท้องฟ้าอย่างแท้จริง ไม่เพียงแต่มีความเร็วและความคล่องตัว F-16 ยังมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ครบเครื่องมันสามารถติดตั้งปืนใหญ่ เอ็ม หกสิบเอ็ด วัลคันขนาด ยี่สิบ มิลลิเมตร พร้อมกระสุนมากกว่า ห้าร้อย นัด และจุดติดตั้งอาวุธมากถึง เก้า จุดใต้ปีก และลำตัวสามารถบรรทุกขีปนาวุธอากาศสู่อากาศเช่น เก้า Sidewinder เอ็ม หนึ่งสองศูนย์ AMRAAM รวมถึงขีปนาวุธอากาศสู่พื้น เอ จี เอ็ม หกสิบห้า Maverick หรือแม้แต่ระเบิดนำวิถี JDAM และอาวุธแม่นยำอื่นๆ ได้ F-16 จึงสามารถปรับใช้ได้ในหลายสถานการณ์ตั้งแต่การคุ้มกันน่านฟ้าการโจมตีเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ จนถึงการสนับสนุนกำลังรบภาคพื้นดิน สิ่งที่ทำให้ F-16 แตกต่างคือความสามารถในการเข้าร่วมสงครามจริง มันผ่านสนามรบมาแล้วหลายแห่งทั่วโลกตั้งแต่สงครามอ่าวเปอร์เซียในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ด ที่ F-16 ของกองทัพอากาศสหรัฐทำการโจมตีเป้าหมายของอิรักอย่างแม่นยำไปจนถึงการรบในคาบสมุทรบอลข่านอัฟกานิสถานและอิรักในยุคถัดมา ปัจจุบันเครื่องบินรุ่นนี้ยังคงถูกใช้งานในหลายประเทศทั้งยุโรปตะวันออกกลางเอเชียและอเมริกาใต้ ซึ่งรวมแล้วมากกว่า ยี่สิบห้า ประเทศความนิยมนี้พิสูจน์ได้ว่า F-16 ไม่ใช่แค่เครื่องบินรบธรรมดาแต่คือมาตรฐานที่หลายชาติใช้ในการสร้างความแข็งแกร่งทางอากาศหาสอ สำหรับภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ F-16 ก็มีบทบาทอย่างมากประเทศอย่างอินโดนีเซียสิงคโปร์และไทยต่างก็เลือกใช้เครื่องบินรุ่นนี้เพื่อเสริมสร้างกำลังรบทางอากาศ โดยเฉพาะกองทัพอากาศไทยที่เริ่มรับ F-16 ตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และยังคงใช้งานต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน F-16 ของไทยถูกจัดอยู่ในฝูงบินที่มีหน้าที่ป้องกันน่านฟ้า และฝึกซ้อมรบกับพันธมิตรระดับโลกการที่ไทยมี F-16 ในครอบครอง จึงเป็นการยืนยันถึงศักยภาพของกองทัพอากาศไทยในระดับสากล ตลอดเวลาที่ผ่านมา F-16 ได้รับการพัฒนาและปรับปรุงอยู่เสมอจากรูป